Hi guys, welcome to YouTube ครูแพร English and Page พูดภาษาอังกฤษง่ายๆ ได้ด้วย Sense by ครูแพรค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น 10 คำถามค่ะที่พบบ่อยแล้วก็เทคนิคการสอบสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษ เพื่อเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยให้ผ่านฉลุยค่ะ ก็ครูพี่แพรค่ะก็เคยสอบสัมภาษณ์เพื่อเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยนะคะ ตอนที่จะเข้าปริญญาตรีตอนนั้นภาษาอังกฤษยังไม่แข็งแรงค่ะ แต่ว่าก็ตอบได้แล้วก็มีเทคนิคในการที่จะสร้างความประทับใจให้กับกรรมการ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ก็เทคนิคแรกที่จะสร้างความประทับใจคือเรื่องของ first impression ค่ะ เราก็จะต้องจัดการนะคะ แต่งตัวแต่งกายให้เรียบร้อยเพียบพร้อมค่ะ เพื่อที่จะสร้างความประทับใจแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับเราเองค่ะ ก็ควรที่จะยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ แล้วเวลาที่จะเข้าห้องสัมภาษณ์ก่อนที่จะนั่งลงในเก้าอี้ที่เขาเตรียมไว้ให้เรา เราก็ทำเป็นผู้ดีมีมารยาทค่ะ ถามเขานะคะ เพื่อขออนุญาตนั่งด้วยการพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า May I have a seat? Again, may I have a seat? นี่ครูแพรใช้บ่อยนะคะ คือขออนุญาตนั่งค่ะ เราก็จะดูน่ารักขึ้นเลยค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็น 5 คำถามก่อนนะคะที่พบบ่อยนะคะแล้วเราค่อยต่อ EP 2 นะคะสำหรับคลิปการสัมภาษณ์ค่ะคำถามที่น้องๆต้องเจอแน่เลยนะคะ ก็คือคำถามนี้ค่ะ Could you please introduce yourself? Could you please introduce yourself? Keyword ก็คือคำว่า yourself self นะคะก็คือช่วยแนะนำตัวด้วยค่ะ คือแนะนำเกี่ยวกับตัวเรา นี่เจอแน่นอนค่ะ คือเทคนิคของครูแพรในการตอบคำถาม ข้อนี้ก็คือจะเล่าเกี่ยวกับชื่อตัวเอง อายุเท่าไหร่ แล้วก็จบจากโรงเรียนอะไร เรียนสายไหน เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ แต่ถ้าเกรดไม่อยากบอกเกรดต่ำมากเราก็ไม่บอกไม่เป็นไร แล้วก็ความภูมิใจผลงานต่างๆของเรา คือครูแพรก็จะสังเกตกรรมการนะคะว่า เขาพร้อมหรือเขาเปิดโอกาสให้เราพูดไหม คือถ้าเราลองพูดไปแล้วส่วนใหญ่เขาจะให้โอกาสเราพูดนะคะในประเด็นพวกนี้ที่น่าสนใจ ก็ ถ้าเราพูดเยอะ พูดเยอะแล้วก็ได้เป็นผลงานที่เด่นๆออกมาเนี่ย เราก็จะไม่เจอคำถามเยอะในข้อต่อไปนะคะ เทคนิคการตอบนะคะ Could you please introduce yourself? ครูแพรก็ตอบอย่างนี้ค่ะ My name แล้วก็มีตัว s ห้อยนี่ก็ออกเสียงเป็น s s นะคะเป็นภาษาพูดเนาะ My name's แล้วก็ตามด้วยชื่อเรา สุพนิษฐ์บุตรกา อันนี้คือชื่อของครูแพรค่ะ I'm 18 years old ก็ ฉันอายุ 18 ปีค่ะ อายุครูแพรนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่ 18นะคะ เป็นอายุสมมุติละกัน เป็นอายุใบหน้าเนาะ หน้าเด็กค่ะ แล้วก็ I graduated เห็นไหมคะ เติม ed ค่ะ graduated ก็ออกเสียงเป็น ted from รัฐประชานุเคราะห์ 29 school คือฉันจบ การศึกษาค่ะจากโรงเรียนรัฐประชานุเคราะห์ 29 นี่เป็นโรงเรียน ที่ในหลวงนะคะ ให้โอกาสได้ ให้ครูแพรได้เรียนก็รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ ก็ต่อไปนะคะ I started เติม ed แล้วก็ออกเป็น ded ดีนะคะ I started in science and mathematics program. I started in science and mathematics program คือฉัน เรียนนะคะในสายวิทย์คณิตค่ะ คือครูแพรจริงก็เรียนสายวิทย์คณิตนะคะ แต่ว่า เรียนแบบทุลักทุเลมากค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยชอบสายพวกภาษาค่ะ ต่อไปก็ with GPA 3.3 เลข 3 มันก็ออกเสียงแลบลิ้นออกมา พองามพอเซ็กซี่นะคะ 3.3 ด้วยเกรดเฉลี่ยหรือ GPA 3.3 ต่อไปเป็นความภูมิใจค่ะ My pride was I won the winning prize ก็คือความภูมิใจของฉันก็คือการได้รับรางวัลชนะเลิศ in the English Speech Competition ในการประกวดแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ แต่ความจริงแล้วคือครูแพรไม่เคยชนะในการประกวดสุนทรพจน์ ภาษาอังกฤษนะคะ เป็นเหตุการณ์สมมุติละกัน เดี๋ยวจะเล่าเกี่ยวกับรางวัลนะคะในการบอกถึงรางวัลต่างๆค่ะ รางวัล ชนะเลิศนะคะก็จะเรียกว่า the winning prize the winning prize ต่อไปรางวัลรองชนะเลิศก็ the runner up prize the runner up prize แล้วก็ รางวัลชมเชยค่ะ the honorable mention prize the honorable mention prize ค่ะ ต่อไปคำถามที่สองค่ะที่เจอแน่ๆนะคะ ก็คือคำถามนี้ค่ะ Could you tell me about your family? Could you tell me about your family? คือช่วยเล่าเกี่ยวกับครอบครัวของคุณ เราก็ ตอบอย่างนี้นะคะ There are four persons in my family. ครอบครัวของฉันมีสมาชิก 4 คนอีกรอบหนึ่งนะคะ There are four persons in my family. ครอบครัวของฉันมีสมาชิก 4 คน ประโยคนี้ต่อกันมานะคะ Including my parents, my younger brother and me. ประกอบด้วยพ่อแม่น้องชายและฉัน แล้วก็ต่อไปเราก็บอกนะคะว่าพ่อเราทำอาชีพอะไรก็ My father works as a teacher. My father works as a teacher. พ่อของฉันเป็นครู ก็หลังคำว่า as ก็เติมอาชีพของ พ่อแม่เราได้เลยนะคะ นี่ประโยคนี้ต่อมานะคะ ประโยคเดียวกัน And my mother works as a nurse. And my mother works as a nurse. และแม่ ฉันเป็นพยาบาล ก็ They are ready to support my studies. They are ready to support my studies. พวกเขาพร้อมที่จะสนับสนุนการเรียนของฉัน เทคนิคในการพูดตัวนี้ที่ว่าพวกเขาพร้อมที่จะ สนับสนุนการเรียนของฉันนะคะ เพื่อให้กรรมการมั่นใจนะคะว่าเรา พร้อมที่จะมาเรียนที่นี่ค่ะ คำถามที่3ค่ะ Why have you decided to apply for this program? Why have you decided to apply for this program? คำว่า decided เติม ed ก็ออกเป็น decided keyword ของข้อนี้นะคะ คือคำว่า decided คือตัดสินใจแล้วก็ program คือสาขา ทำไมคุณตัดสินใจเลือกสมัครเรียนสาขานี้ ก็เทคนิคการตอบก็คือตอบเหตุผลตามที่เราตั้งใจนะคะว่ามาเรียนเพราะอะไรตัวอย่างค่ะ The main reason why I have decided to apply for this program เหตุผลหลักที่ฉันตัดสินใจเลือกสมัครเรียนสาขานี้ Because I want to study about English. Because I want to study about English. เพราะฉันต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษ Also, I hope that learning in this program. Also, I hope that learning in this program. และฉันก็หวังว่าการเรียนในสาขานี้ประโยคต่อมานะคะข้างล่างนี้ Can help me improve my English skills. Can help me improve my English skills. สามารถที่จะช่วยปรับปรุงทักษะภาษาอังกฤษของฉัน ก็ตบท้ายด้วยประโยคนี้นะคะ Importantly, there are many excellent lecturers here. Importantly, there are many excellent lecturers here. และที่สำคัญที่นี่มีอาจารย์เก่งๆหลายคน อันนี้เราก็เรียกว่าชื่นชมในสถาบันที่เราจะเข้าศึกษาต่อนะ คือให้กรรมการได้รู้สึกดีๆกับเราค่ะคำถามที่ 4 ค่ะ Do you know what are you going to study about this program? Do you know what are you going to study about this program? Keyword ของข้อนี้ก็คือคำว่า study แล้วก็ about this program ก็คือคุณรู้ไหมว่าสาขานี้เรียนเกี่ยวกับอะไร เราก็ตอบแบบนี้ค่ะ I have known that the program has set for learning about English. I have known that the program has set for learning about English. ก็คือฉันทราบมาว่านะคะสาขานี้นะได้มีการเรียนการสอนเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ ก็ประโยคต่อมานะคะ For example, English for communication, แล้วก็ประโยคเดียวกันนะคะ เชื่อมต่อมา English literature, English for business and so on ก็คือตัวอย่างเช่น การเรียนกับภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร วรรณคดีอังกฤษ ภาษาอังกฤษธุรกิจ และคำว่า and so on ก็คือ และอื่นๆ ในส่วนนี้นะคะเราก็แต่งประโยคค่ะเป็นเกี่ยวกับที่เราสาขาที่เราสนใจเรียนนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ค่ะ มาถึงคำถามข้อที่ 5 ค่ะ เป็นถามเกี่ยวกับจุดแข็งและก็จุดอ่อนนะคะ ถามอย่างนี้ค่ะ What are your strengths and weakness? What are your strengths and weakness? Keyword ก็คือคำว่า strengths ที่แปลว่าจุดแข็ง แล้วก็คำว่า weakness ที่แปลว่าจุดอ่อนนะคะ เราก็เทคนิคข้อนี้คือถ้าเป็นตอบเกี่ยวกับจุดอ่อนนะคะ ก็พยายามที่จะอธิบายจุดอ่อนของเราเนี่ยให้เป็นเหมือนจุดแข็งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการตอบกันนะคะ เนื่องจากเขาถามจุดแข็งก่อนแล้วก็ตอบจุดแข็งกันนะคะ ตอบอย่างนี้ค่ะ My greatest strength is open mind. My greatest strength is open mind. จุดแข็งที่สำคัญของฉันคือ ยอมรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง แล้วเราก็อธิบายความเป็น open mind ของเรานะคะว่ามันเป็นยังไง I always have a willingness to listen to other ideas and opinions. I always have a willingness to listen to other ideas and opinions. ฉันตั้งใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเสมอนะคะแล้วก็ต่อไปค่ะ That's why I can get along with my friend. That's why I can get along with my friend. แล้วก็บอกความผลดีนะคะของการที่เราเป็น open mind นะคะก็คือสามารถที่จะเข้ากันได้ดีกับเพื่อนๆ ต่อไปเราก็ตอบจุดอ่อนนะคะก็คือพยายามอธิบายจุดอ่อนของเราให้เป็นเหมือนจุดแข็งโอ้ sorry จุดแข็งนะคะอ่ะตัวอย่างประโยคค่ะ My greatest weakness is จุดแข็งที่สำคัญของฉันคืออ่ะประโยคเชื่อมต่อมานะคะ It can be difficult for me to maintain a life balance. It can be difficult for me to maintain a life balance. คือมันยากสำหรับฉันค่ะที่จะทำให้ชีวิตสมดุล ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อสไลด์ต่อไปนะคะ เป็นยังอยู่ในคำถามที่ 5 ค่ะ ต่อจากสไลด์เมื่อสักครู่ค่ะ In the past, I focused on my studying too much. In the past, I focused on my studying too much. In the past คือในอดีตนะคะ Focus ก็คือ focus เติม ed ตัวนี้ s เติม ed ออกเสียงเป็น ถึงนะคะ เป็น focused เป็นในอดีตน่ะฉันมุ่งความสนใจให้กับการเรียนมากเกินไป เห็นไหมคะ การพูดจุดอ่อนให้เป็นจุดแข็งคือ มันเหมือนจุดอ่อนว่าเราน่ะ มุ่งความสนใจให้การเรียนมากเกินไป คือเหมือนว่าเราตั้งใจเรียนนะ ทีนี้ก็เลยบอกผลเสียของจุดอ่อนนี้นะคะ Sometimes I didn't care about my health. Sometimes I didn't care about my health. บางครั้งฉันก็ไม่ได้สนใจสุขภาพ แล้วก็เราก็พยายามตอบตอนจบนะคะ ว่าเราจะปรับปรุงจุดอ่อนของเราให้ดียังไงนะคะ ตัวนี้ก็คือ Now I have learned that maintaining a life balance ประโยคต่อมาเลยค่ะ is important for work quality and good health. โอเคนะคะ Now I have learned that maintaining a life balance is important for work quality and good health. เดี๋ยวนี้ฉันได้เรียนรู้แล้วว่าการรักษาความสมดุลของชีวิตเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการทำงานที่มีคุณภาพและมีสุขภาพที่ดีค่ะ นี่ก็เป็น 5 คำถามค่ะที่พบบ่อยในการสอบสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ เราก็ลองไปใช้ดูนะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ ฝึกพูดตามประโยคแล้วก็แต่งประโยคที่เข้ากับประสบการณ์ของเราค่ะ น้องๆมีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้นะคะ ที่เพจนะคะ inbox เพจมาได้ พูดภาษาอังกฤษง่ายๆ ได้ด้วยเซนส์ by ครูแพรค่ะ หรือใครที่ต้องการนะคะ PowerPoint ของคลิปนี้ ก็ไปกด sub นะคะในช่อง YouTube ครูแพร English แล้วก็คอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ขอ PowerPoint ตัวนี้ กด subscribe กดติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ แล้วครูแพรก็จะส่งให้อะค่ะ หรือไม่ก็ แล้วก็ส่งหลักฐานนะคะ การกด sub ไปที่เพจพูดภาษาอังกฤษง่ายๆ ได้ด้วยเซนส์ by ครูแพรค่ะ แล้วก็จะส่ง PowerPoint ให้น้องๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ค่ะ Goodbye ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ Good luck for your interview. บ๊ายบายค่ะ.